เดี๋ยวจะไปถึงในวันจันทร์นี้นะครับ
วันนี้ก็จะมารีวิวห้องสุขาเคลื่อนที่หรือห้องสุขาสำเร็จรูปรุ่น VIP ครับ วัสดุที่ใช้ผลิตจากไฟเบอร์กลาสคุณภาพสูงครับ ไม่เป็นสนิมไม่เป็นสื่อไฟ ทนทานแข็งแรง ประหยัดค่าใช้จ่าย เนื่องจากว่าเบากว่าเหล็กถึง 4 เท่าทำให้ง่ายต่อการขนส่ง ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย สีสันสดใสครับ เป็นสี gel coat ทนทานต่อแดดและ UV อายุการใช้งานเป็น 10 ปีครับ อุปกรณ์ภายในครบครันครับ มีส้วมนั่งยองและส้วมชักโครกให้เลือกกันเลยว่าชอบแบบไหน มีพัดลมดูดอากาศเพื่อความสะดวกในการหายใจระบายอากาศ แล้วก็สามารถอาบน้ำได้ในตัว ตรงนี้มีสวิตช์ไฟแล้วก็หลังคาจะเป็นโปร่งแสงนะครับ ในส่วนนี้จะมีอ่างล้างหน้าและกระจก แล้วก็ในส่วนของพื้นห้องน้ำจะมีลายกันลื่นนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเข้าใช้เวลาเปียกก็จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุได้ เหมาะสำหรับบ้านและสวนรีสอร์ทหรือลานกางเต็นท์ไซต์งานก่อสร้าง หรือผู้ที่ต้องการความสะดวกและเร่งด่วนในการใช้ห้องน้ำครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ